ไม่รู้ว่ามันมีตัวอยู่หรือเปล่านะ ผมกลัวจะไม่มีแล้ว เข้าไปข้างในนู่น กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมในช่องของน้าหลานพรานป่านะครับ มากันอีกเช่นเคยเหมือนกับที่เคยมานะครับ แต่ว่า เหมือนจะห่างหายไปสัก นานพอสมควรนะครับ2 สัปดาห์ได้ สัปดาห์ที่แล้วว่าจะมาตกปลาตกเบ็ดเป็นเบ็ดผูกนะครับ ทีนี้ ตัวคลิปสั้นๆที่ลงไปรอบที่แล้วนะครับ14 วินาที ก็สั้นไปนิดนึง แต่ว่า มันได้แค่นั้นจริงๆครับ พอดี มันไม่เป็นตามคาดนะครับ ลงมาใส่เบ็ดได้แป๊บหนึ่งใส่เบ็ดใกล้จะเสร็จแล้ว พอดีเจ้าของเขา ลงมาถอนหญ้าในป่าข้าวเฉยเลยนะครับ ก็เลยต้องเก็บของกลับบ้านไปนะครับ รอบนั้น ใส่ด้วยเหยื่อไส้เดือนนะครับ แต่วันนี้ สัปดาห์นี้ก็เลยมาแก้มือใหม่นะฮะโดย รอบนี้เป็นเบ็ดคันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ได้เหยื่อเด็ดมาครับผม ได้แมงสะดิ้งมานะครับ ฝนก็ตกเพิ่งเสร็จนะครับ เมื่อเช้าก็ตก นิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ ไปใส่เบ็ดกันครับ เหยื่อแมงสะดิ้งนะครับ ลงไปลองอยู่หมายเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหมายเป็นหมายเดิมที่เคยมาใส่รอบที่แล้ว แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า แต่ผมคาดว่าน่าจะ พอได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครเอาเหยื่อแมงสะดิ้งมาลองในปีนี้นะครับปีที่แล้วมีอยู่ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ แก้มือใหม่ครับผม สัปดาห์ที่แล้ว พลาดไปสัปดาห์นี้ต้องไม่พลาดครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อเลยครับผม ไปใส่เบ็ดกันครับ นี่นะฮะ ก็เป็นหมายเดิมรอบที่แล้วที่มาใส่เบ็ด ผูกนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปไปนะครับลงไปแค่คลิปสั้นๆตัวนี้นะครับ รอบที่แล้วใส่ตรงนี้แต่ว่า เจ้าของไร่เขามาถอนหญ้าตรงนู้นนะครับถอน ส่วนหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้ เราไปใส่ถัดไปนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะมีปลาขึ้นหรือเปล่าฝั่งนู้น ผ่านไปฝั่งนี้ผ่าน อันนี้ เดี๋ยวต้องติดตามชมกันนะครับผม โอเคครับ คันแรกแหกหมาน แมงสะดิ้งนะครับ เบ็ดผมใส่เบ็ดเบอร์ 10นะครับ ที่เกี่ยวนะครับผมเกี่ยวใส่ตรงคอนะครับผม เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ก็จะ ติดน้ำประมาณนี้นะครับ ให้น้ำมันกระเพื่อมสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยว ถัดไปแล้ว นี่นะครับ กดไป กดเงี้ยวข้างมาเลยเดี๋ยว ผมก็กด
ผมก็กดครับ
แข็งไข่หลายกด <laughs> จับกิเลสก็ได้ ตัวก็เล็ก นี่นะครับ ที่ผมเกี่ยวที่คออย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวที่ท้องหรือก้นเขานะครับ เขาจะตายเร็วนะครับ แต่เกี่ยวตรงนี้เขาจะนิ่งไปสักพักหนึ่งส่วน พอได้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะดิ้นเองนะครับ เขาจะไม่ตายนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะไม่ตายนะเขาจะดิ้น พอเขาดิ้นน้ำมันก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมนะครับ แล้วปลาเขาจะรับรู้ได้ว่ามีแมลงลงนะครับ มันมีปลาอยู่แถวนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปตรงนี้ เหมือนเขาจะมีลูกคอกหรืออะไรสักอย่างอยู่แถวนี้นะครับ เป็นกัดแมลงอยู่โอเค เดี๋ยวไป มาหัน ครับพี่น้อง เดินหายามนะ รอบแรก ยังไม่มีตัวสักตัวครับ มีแต่เกี้ยงเกี้ยงอย่างเดียวเลยครับเหยื่อ นี่ก็เกี้ยงครับ เหมือนก็จะเป็นพวกปลาหมอตัวเล็กๆครับ มันส่วนใหญ่ปลาช่อนจะตอนหัวค่ำแต่ไม่เป็นไรครับ สนุกสนานครับ หาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันต้องมีสักตัวครับผม ผ่านไฟเดินเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ท่านใดที่ชอบวิดีโอนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม ท่านที่เข้ามาใหม่ๆ ส่วนท่านไหนที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากรับชมหน่อยนะครับ แชร์ต่อ ก็ถ้าไม่สนุกก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับคลิปมันบางท่านดูมันอาจจะน่าเบื่อนะฮะแต่ก็ น้าหลานสองคนก็ทำเต็มที่ครับ ก็หาในสไตล์ของตัวเองครับผมไม่ได้เป็นคนตลกอะไรมากมายนะครับ ก็หาในสไตล์ตัวเอง หาอยากหากินตามวิถีบ้านๆนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยติดตามหน่อยนะครับผม ตามรับชมหน่อยตอนนี้ ยอดผู้ติดตามก็ ยังไม่ ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังพอมีทุกๆท่าน เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆคลิป วิธีการทำมาหากินของนายพรานสองพรานเนี่ยนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้ายังไม่เบื่อก็ ช่วยรับชมหน่อยนะครับผมครับ ก็เกี่ยวเหยื่อใหม่นะพี่น้อง เรียบร้อย
เอ้ยเย็ด
มึงต้องเสร็จกู
ปลาเข็งบ่ครับ
เมียน โดนแล้วครับ
โอ้ปลาเข็ง
จนท้องไข่ไป
ยังบ่ครับ จนท้องไข่
ประเดิมแล้วครับ ตัวนี้โอเค มายามอีกรอบพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับ ผมกลัวจะไม่มีแล้ว เข้าไปข้างในนู้นนะครับ เหมือนจะไม่มีตัวแล้วพี่น้อง เหลือแต่เบ็ด โอ้ น่าเสียดายครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่ มีลุ้น มีลุ้น
แสดงว่าแมงไหลมากิน ไปอยู่ไหนได้ครับ ก็เป็นกระหลิงมาวน
โอเค ใส่ไปใหม่แล้วพี่น้อง รอบนี้อย่าให้พลาดเด้อ มันมีตัวมากินอยู่นะครับ แสดงว่าจะตัวใหญ่อยู่นะพี่น้อง เบ็ดผมล้มเลย โอเค เก็บเบ็ดนะครับ ปลาก็บ่กินเบ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเข็งครับกิน คือว่าล่ะครับมัน ยามกลางเว็นเนาะ มันบ่คือยาม หัวค่ำไปหาแลงนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ ถือว่า พาพี่น้องสนุกสนานก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ ชอบ ก็อย่าว่ากันนะฮะใครเบื่อก็อย่าว่ากันครับ อะไรนั่นไฟ ปลาเข็งน้อยอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ถุง ก็ถือซะว่าจริงใจแล้วกันนะครับ ไม่ขอที่จะไปซื้อ ปลาหรือซื้ออะไรมาแขวนไว้เบ็ด เอาแบบ ธรรมชาติเลยครับกินก็กินไม่กินก็ไม่เป็นไร เอาอยู่ตามหลักความเป็นจริงเลยครับไม่ขอไปซื้อปลามาแขวนอะไรไว้หรอก มันไม่อยากโกหกกันครับ จริงใจเลยดีกว่า หาแบบนี้นะครับ มีปลากินก็บอกมีปลากินไม่มีปลากินก็บอกไม่มีปลากินแค่นั้นครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วต้องได้กลับบ้านนะ ไม่ อันนี้มีไหมผ่าน ไม่มี เกลี้ยงเกลา เบาแหวงแหวงถุงปลาวันนี้ <laughs> จริงๆถ้ามีเวลาใส่ตอนเย็นด้วยเนี่ย จะน่าจะโอเคครับ แต่ก็เหมือนปลาก็ไม่เยอะด้วยนะครับไม่มีเสียงไม่มีอะไร หลังนี้ก็ไม่มี ถอนขึ้นทั้งหนาบ่แม่นงัดขึ้นแล้วมันก็หักตัวคันเบ็ดไหม อุ้ย ปลาอะไร ปลาเข็งอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ดีกว่าไม่ได้ครับ อย่าหลุดมือเด้อพาน โอเค ดีกว่าไม่ได้ครับ นิดหน่อย ตามความเป็นจริงครับพี่น้อง ใส่พอมีกิจกรรมครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ค้างบนฟ้าเลย บรรยากาศยามเย็นนะ ตามท้องทุ่งนา ทางบ้านครับ ปลาเงียบจริงๆเนาะพานเนาะ เงียบเงียบ <laughs> อันนี้ก็ค้างฟ้าอีกแล้ว ปลาติ
ครับ
ปลาเข็ง นี่พันไปหัวเบ็ดไว้เลยติ ก็ไม่กิน ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วเนาะ อ๋อไม่ใช่ 4 โมงครึ่ง โอเคครับ ก็ เก็บอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ได้เท่าที่เห็นนะครับผม มีตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ หากิจกรรมครับผม โอ้โห ขอลงเลย ปล่อย ปล่อยมือ ปล่อยมือ ครับผม ก็ตามที่เห็นนะครับ ไม่เยอะครับ แต่ถือว่าเป็นความจริงใจแล้วกันนะครับ ไม่โกหก ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่จัดฉากดีกว่านะ เอาแบบสดๆร้อนๆ หาแบบไหน กินไม่กินแบบไหนก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ไม่มีแบบแอบแฝงแบบจัดฉากซื้อปลาซื้ออะไรมาใส่นะครับ ไม่เอานะฮะตรงนั้น ถือว่าไม่จริงใจนะครับ ก็ จากที่ชมคลิปแล้วถ้าท่านไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผมส่วนท่านใดที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าว่ากันเด้อ ก็ทำเต็มที่ครับผมของช่องของน้าหลานพรานป่านะฮะ ยังไงก็ฝากหน่อยนะครับ วันนี้คงจะสิ้นสุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม เดี๋ยวไว้ชมคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมช่องของน้าหลานพรานป่านะครับ สองน้าหลานทำคลิปกันนะครับผม ก็วันนี้ พวกเราลากันไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ